อ่า คุณเซียวซานนะ คุณเซียวซานครับ มาดูคุณเซียวซานเราจะเกลือของเขาไหม อ่า คุณเสี่ยวซานเขาเล่นกิจกรรมไปแล้วนะครับ แล้วเขาได้หินตีบวกเลเวลสามสิบมาแล้วประมาณสามชิ้น เขาหมดไปประมาณ สองหมื่น เพชร เขาได้หินตีบวกสามชิ้น เชี่ย แล้วก็เหลืออีกสิบห้าชิ้นนะ อ่า ใครอยากให้เปิดส่ง ไอ ดี มาให้ทางตัวของเพจเลยก็ได้นะครับ โคตรจะแบบสุดยอดอะอะไรจะแบบ ดวงดีขนาดนี้ หินตีบวกไม่มีแล้วนะ ถ้าเปิด ไอ ดี คนอื่นได้ของดีนี่แบบ โอ้โห หนักเลยนะ หินตีบวกไม่มีละ โอ้โห เอ้ย หิน ไอ้เหี้ย ไอดีตัวเองกูแม่งเอ้ย ทำไมไม่ได้แบบนี้วะ ไอ้เหี้ย กดสองรอบได้ห้าอันสองรอบ แม่งได้หินตีบวกสามสิบ กูเหลือเชื่อ โอ้ย กดไปกี่อันเองวะ กดไปสี่ชิ้นครับ แม่งเอ้ย ดวงคนมันไม่เท่ากันว่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ยังไม่มีไอตัว หินตีบวกสามสิบอยู่เลย แม่งเด้งขึ้นมากดรอบนึงได้เลย โอ้ โอ้ไอดีตัวเองแบบ เอาละ มือทองไอดีคนอื่นอีกแล้ว โอ้โห เนี่ย ดูดิ ไอ้เหี้ย คูณห้า คูณห้า ไอดีตัวเองแม่งกดไปห้าหมื่นไม่ออกสักอัน โอ้ จะปวดหัว อะไรวะ โอ้ ดวงเรามันไม่เท่ากันว่ะ แต่ละไอดีมันไม่เหมือนกันว่ะ อื้อหือ สุดจริงครับ อ้าวเรื่อง โอ้โห โอ้ คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว <laughs> คุ้มแล้ว เอาเนี่ย ได้อีกแล้ว คูณห้าอีกแล้ว มีหินอีกไหมนี่ โอ้โห ไส้กรอกสิบห้าชิ้น เท่าไหร่ เจ็ดพันห้าร้อยปะ เจ็ดพันห้าร้อย ได้หินตีบวกสามสิบมาหนึ่งชิ้น แล้วก็ได้ของแบบเยอะมากเมื่อกี้ โอ้ ไอดีตัวเองแบบ ไอดีตัวเองแบบกูเกาหัวแหละ แก๊กๆเลย โอ้ my god สามหมื่นเพชรนะ ใช่ไหม สามหมื่นเพชรได้หินตีบวกสามสิบมาสี่ชิ้น โอ้โห ดวงแบบสุดจริงว่ะ กดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวดูดิ กดไป กี่เพชรแล้วครับ อ่า พอดี พอดีสองหมื่นห้าเองเหรอ ใช่ไหม โอ้โห กดไปสองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพันเพชร โอ้ ดวงคนแบบได้หินตีบวกสามสิบมาสี่ชิ้นน่ะ เนี่ยครับ เนี่ยคะแนนมาเนี่ยห้าสิบคะแนนเนี่ยเท่ากับสองหมื่นห้าพันเพชรนะ โอ้ แสดงว่า ไอ ดี ของคุณเสี่ยวซานนี่คือสุดจริงครับ โอ้ ดวงแบบดวงแบบโคตรอภิมหาดวงอ่ะ โอ้โห โคตรอภิมหาดวงเฮ้ยแสดงว่ามีคนบอกว่ากดไปหมื่นสองหมื่นเพชรนี่ได้สามสี่ชิ้นนี้เนี่ยไอดีเนี้ยตอบโจทย์ครับ เอาไปขายไป โอ้โห มีใครจะเอาส่งมาอีกไหมช่วงนี้มือทองนะบอกไปก่อนนะ